อืม อุ๊ย เกิน เดี๋ยวไม่เป็นไร อันนี้รื้อ อันนี้ก็รื้อ อันนู้นก็รื้อไหม รื้อแหละ ที่มันยากคือตรงกลาง ที่มันยากคือตรงกลางมากกว่า เดี๋ยวนะ ฟาร์มอาร์ติแฟคให้เย่หลัน ขาดนาฬิกาชิ้นเดียว คีห้าสิบ เจ็ดสิบ อี อาร์ ปาไปร้อยแปดสิบละ คี damage น้อยจัด จะใช้หมวกคีบวกธนูคี rate หรอ น่าจะได้อยู่นะ ถ้าดัน อี อาร์ ให้ถึงสองร้อยได้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ตอนนี้วางไปแล้วแปด วางได้อีกหนึ่ง วางป้อมไฟฟ้าได้อีกหนึ่ง ป้อมไฟฟ้า ป้อมไฟฟ้า อืม วางตรงนี้แล้วกัน เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ่ะ วางนี่แหละ จัดไป เอ๊ะ อันนี้เราขายทิ้งออกก่อนก็ได้ แล้วเราก็เอาป้อมน้ำแข็งมาวางตรงนี้เพิ่ม ตัวน้ำแข็งมันช่วยลดต้านทานธาตุ ยิงไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เลย แต่ว่าก็ยังพอโอเค ยิงว่าวด้วยเรื่องของเรื่อง <laughs> ป้อมน้ำแข็งน่าเอ็นดูมากเลยอ่ะ เวนตี้มี อี อาร์ สักเท่าไหร่ สองร้อย น่าจะได้ เย่หลันเลือด ยี่สิบสามเค เหรอ ผมว่า stat ผ่านนะ stat โหดเลยนะ ของคุณกินขนมปัง ผมว่า stat จัดว่าโหดเลยครับ เต็มวาง เต็มวาง ต้องวางไหม อาจจะไม่ต้องก็ได้ เออ ไม่ต้อง โอเค
転ばぬ先の杖というように、事前に準備しておけば混乱を招くことはありません。
อยากให้มีปุ่มเร่งเวลาเหมือนกันนะ <chuckles> เร่งให้มอนมัน เอ๊ะ ถ้าเร่งให้มอน ให้มอนกับป้อมมันยิงเร็วขึ้น ให้มอนเดินเร็วแล้วป้อมยิงเร็วขึ้นอะไรประมาณนั้น ตัวละครไม่ต้อง ไม่ต้องอะไร น่าจะมีเหมือนกันนะ แต่ว่ามันคงไม่ดีมั้ง เดี๋ยวก็ป้อมมันยิงว่าว เดี๋ยวป้อมมันจะยิงไม่โดน ทุกวันนี้ก็ยิงไม่ค่อยโดนอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้อันตราย นี่อันตราย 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 อื้อ เกือบไป ลืมไปแก๊งแว้น โอเค เฮ้ย ไม่แล้ว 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 อืม โอเค แต้มจะเหลือพอไหมเนี่ย เหลือร้อยเจ็ดสิบ วางได้อีกสามอัน
八重堂は兵学の仕組みについて深く解説した本を多く出版しているので、とても気に入っています。
ตัวใหญ่ เดี๋ยวเราต้องล็อกตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากี่ตัว ตัวใหญ่มาตัวเดียว เอาจริงๆฝั่งซ้ายนี้แทบไม่ต้องใช้ตัว ป้อมแช่แข็งเลยอะ อึ๊บ ล็อก ยิงลูกยิงมัน ยิงมันนั่นแหละ ยิง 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 โอเค
転ばぬ先の杖というように、事前に準備しておけば混乱を招くことはありません。
ซาบารูโดเดอะเวิลด์ใช่ซาบารูโด ซาบารูโด ซาบารูโด สองตัว จะทันไหม damage น่าจะพออยู่ แล้วก็วางอันนึงให้พอดีเลย ได้แล้ว สามร้อยคะแนน ป้อมมอลลี่ เป็นความภาคภูมิใจเล็กๆ โอเค เรียบร้อย